โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกมเส้าหลินซ็อคเกอร์นะคุณผู้ชมมา ก็มีงบมา 20,000 นะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่เล่นไว้ในไลฟ์นะ ไป bet 200นะครับ 20,000 นะ ถ้า free game มันลงเร็วอยู่ก็อาจจะมีโอกาสลงได้หลายๆรอบหลายๆครั้งนะครับ ดีมาก เอาผมเลือกเป็น6ก่อนแล้วกันนะ ถ้ามันมาแบบนี้มันจะมา บ่อยนะคุณผู้ชมแต่จ่ายไม่จ่ายก็อีกเรื่องนึงนะ สวย โอเค 8,480 บาทนะครับ ขอแค่แบบมีตัวจ่ายไว้ก่อนนะ เข้าแบบเต็มกราฟหน่อยดิ โอ้ย โอเค จ่ายมา 8,800 นะ รอบ2ก็ต้องลงเร็วนะครับ รอบ2น่าจะยากนะ มัน ลงเร็วแค่รอบแรกรอบเดียวนะเนี่ยดูทรงแล้ว เอาไป500ไปเลยครับ เผื่อแตกนอกนะ หรือเผื่อฟรีเกมลงนะครับ โอ้โห ยากอยู่อ่ะ อุ้ยได้อยู่ 11,000 นะ ฟรีรอบ2มาหน่อยดีว่า ผมเลือกเป็น6หมุนเหมือนเดิมนะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจ่ายดีสุดนะครับ ผมคิดว่าใน free game มันก็น่าจะมาได้อีกนะ คิดว่านะ โอ้ยเว้นทำไม โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยเฮ้ย200ไม่ได้นะกู bet ตั้ง500สวย โอเค 22,000 เหลืออีก2หมุนนะครับ เอาหน่อยดี อีกรอบนึง อีกรอบนึง เอาหน่อย อีกหน่อย โอเค ก็ยังได้นะ 26,800 นะครับ เอาเข้ามา 20,000 กำไร 16,000 ไปต่ออีกนิดนึง เผื่อรอบ 3 ลงได้ หรือขอแบบว่ากลมๆนะคุณผู้ชม กำไร 20,000 นะครับ มันขาดอีก ไม่กี่บาทนะ ลงยากว่ะ เฮ้ย สวย โอเค รู้เรื่องตัวแพง เลิก เรียบร้อย แต่เสียดายอยู่นะ เสียดายตรงที่ตรงเนี้ย ตรงตัว A ตรงนี้มันไม่มีเชื่อมนะคุณผู้ชม มันไม่มีตรงนี้เชื่อมนะครับ ไม่งั้นมันจะได้ลายนี้อีกลายหนึ่งนะนี่ โอเคพอครับผม ทุน 20,000 กำไรมา 36,000 บาทนะครับ เลิกให้เร็วนะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้งั้นผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ